คุยเลย
ซุ่มเงียบเลย
ดูไหมนี่ชัยภูมิครับ
อ๋ออ๋อนี่มาจากชัยภูมิเลยเหรอเขาเอาโคมมาจากชัยภูมิเลยเหรอหรือไง
ครับ อันนี้ไม่ใช่ของจากชัยภูมิคือเขามาไกลเนาะเขาจะเอาจากช่างหมดทุกอย่าง
อ๋อ
นี่เมืองน่านมาเมื่อวานคัน
อ๋อนี่นี่มาจากเมืองน่านเลยเหรอ
ครับรอตอนละคันนะเหมือนต้องลูกชายคนนึงเนี่ย
ลาละ
<laughs>
One, two, three, come on! สวัสดีครับทุกๆท่านครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับวันนี้ไปเชียงใหม่มาก็ แวะมาหาช่างปู่สักนิดนึงนะครับได้ข่าวว่างานเข้าช่างปู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับว่างานเข้าช่างปู่ กี่คันนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับช่างปู่นะฮะ เนี่ยปอ รุ่งเรืองนี่ ยางรถยนต์ยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะ โอ้ปอรุ่งเรือง
แล้วอะไรมาเงียบๆแล้วเนี่ย
อ้าวสวัสดีครับเจ้าปู่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สบายดี
โอ้โห
แล้วมาไม่มีปี่มีขลุ่ยเลย
ซุ่ม ซุ่มเงียบเลย
ดูไหมครับ
เออ
อ๋อไปไหนมาล่ะครับ
อ๋อไปเชียงใหม่มาครับ
อ่า
ไปเชียงใหม่มาไปบ้านพระหลวงหวินมาก็เลย
เออ
แวะมาแวะมาหาแวะมาเยี่ยม
อ่าดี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 ่
แน อันนี้จากไหนครับในรถจากไหน
อันนี้ชัยภูมิครับ
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาต
อ๋อครับ
อ๋อนี่มาจากชัยภูมิเลยเหรอเขาเอาโคมมาจากชัยภูมิเลยเหรอหรือไง
ครับ อันนี้ไม่ใช่ของจากชัยภูมิคือเขามาไกลเนาะเขาจะเอาจากช่างหมดทุกอย่างแต่ให้ช่างจัดหาให้
อ๋อ ให้ฮักจัดหาให้
ครับ
ไอ้แล้วไอ้ไอ้คราวที่แล้วมีโครงอยุธยาแท็กเตอร์
อยุธยาลิเตอร์
ไปไหนแล้ว
นี่แหละนี่แหละ
อ๋ออันนี้เหรอ
ครับนี่แหละ
อ๋อที่ว่านอนอยู่นี่นะตอนที่ผมมารีวิวคันนั้น
ครับ ใช่ใช่ อันนี้อันนี้ค่อนข้างสวยเลยโครงตัวนี้นะ
อ๋อ เหรออ๋ออยุธยาแท็กเตอร์
แล้วก็ที่ แล้วก็มีนี่เมืองน่านมาเมื่อวานคัน
อ๋อนี่นี่มาจากเมืองน่านเลยเหรอ
ครับรอคิวอยู่
อ๋อ
รถผมค่อนข้างต้องใจเย็น
ไอ้มันเย็นไม่ได้แล้ว
ไม่
ฮะ
รถผมมันก็ต้องทำตาม step ผมไงผม
อ๋อต้องทำตาม step
เราก็ต้อง คือว่าเราต้องจัดของเราไปอย่างที่เราต้องต้องทำเนาะไม่ใช่ว่าพองานเยอะจะต้องรีบจะต้องรีบเอาลวกลวกลวกไม่เอา
เหรอ ไม่เอาแบบ เออ ไม่เอาอะไร
ครับไม่เอา
โอ้โห
รถตอนละคันนะเหมือนต้องลูกชายคนนึงเนี่ย
ลาละ โอ้โหแจ๋วเลยเนี่ยดูดูทรงขนาดนี้ก็แจ๋วเลยเนี่ย
อันนี้
นี่น่าจะประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเนาะ
ครับครับใช่ละ
โอ้โหดอกยางใช้ยางดอกนี้เลย
อ่านี่เราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ยางตาใหญ่เข้าไป
อ๋อ
ครับจัดให้เขา
นี่กระทะหกล้อนะนี่
ครับ
สไตล์ของช่างปู่ก็คือกระทะหกล้อ
ครับ
อ่าจะกระทะหกล้อแล้วก็หน้าแปลน
ครับ
โอ้โห
ติดติดเพื่อที่จะใส่
อ๋อ
ล้อเหมือนกัน
แต่ยางนี้ต้องเปลี่ยนยางใหม่ให้เนาะ
ครับเปลี่ยน
อ๋อต้องเอาให้ดีให้ลูกค้าติดใจเลย เมื่อคลิปที่แล้วที่ผมมาถ่ายของช่างปู่คือ อันนั้นมาจากสกลนครเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
ก็
แสดงว่าถูกใจ
ถูกใจเขาแป๊บเดียวไปมาโทรมาเลย
เห็นคลิปแล้วถูกใจเลย โอ้โห
ตัดสินใจมาเลยไงบอกว่า
ไม่ไม่ใช่ใกล้ๆนะ
ไม่ใช่ไม่ใกล้ครับ
คือมานี่เตรียมเตรียมมาเอาเลยนะ
ใจถึงจริงๆ ครับ
ถือเงินสดมาเลย ไอ้คันนั้นขายทั้งเครื่องด้วยไหม
ครับทั้งเครื่องไปเลยตัวนั้นแปดหมื่นห้า
อ๋อ โอ้คันนั้นแปดหมื่นห้าเหรอ
ครับทั้งพร้อมเครื่อง
อ๋อผมลงไปเจ็ดหมื่นเฉพาะตัวโครง
เอาแต่เฉพาะโครง
อ๋อ
พอดีเขาเปลี่ยนใจเอาเครื่องด้วย
เปลี่ยนใจเอาเครื่องด้วย
ครับ
อ๋อแล้วคันนี้ล่ะฮะเนี่ย
คันนี้ก็น่าจะพอๆกันครับเพราะว่าเขาไม่ได้เอาโครงเอาเครื่องมา
อ๋อ อ๋อเอาแต่เอาแต่
คือของเราหมดเลย
ของเราหมดเลยแต่ไม่ได้เครื่องอย่างเดียว
ครับ
อ๋อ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  โอ้
ก็ไม่แน่อาจจะเปลี่ยนใจเอาเครื่องด้วยก็ได้
ล็อกอะ เนาะ
เพราะว่าถ้าเกิดเราทำเสร็จแล้ว
ไอ้นี้เครื่องเอามาซ่อมด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ก็มันก็ หลีกไม่ได้อะพี่ <laughs> ลูกค้ามันมือพวกเอามาให้ซ่อมก่อนให้ซ่อม
เนาะ <laughs> ลูกค้าเอาแล้วเห็นไอ้โครงนี่มาจากไหนมาใหม่
อ่าตัวนี้ก็มาใหม่
เหรอไอ้นี้เป็น เอ็น ซี
ครับ เอ็น
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง ว่าจะตอนนี้ว่าจะ
อ๋อ
ว่างก็จะทำ
ว่างๆก็จะทำเนาะ
ครับครับ
แล้ว
ลองดู
เราเห็นรถหนานนันเอามาทำไปหรือยังไฮดรอลิกใส่ไฮดรอลิกยัง
อ่าหนานัน
ใส่ไฮดรอลิกไปหรือยังรถหนานนัน
เอาอย่างเลยครับยังไม่ได้ทำให้แกเลย
ยังเหรอ เหรอเห็นว่าสั่งไฮดรอลิกมาแล้วไม่ใช่เหรอ
สั่งมาแล้วสั่งมาแล้วแต่ใจเย็นๆ
อ๋อ
<laughs> นี่กันเองใกล้ๆเนี่ย
เหรอเหรอ กันเองเนาะ
ครับ
<laughs> ยังไม่ได้ทำนานะ
ยังไม่ถึงเวลาทำได้เลย
เออ นู่นแหละอีกหลายเดือนอีกหลายเดือนอ๋ออ๋อ
แต่การโอ้โหแรงนะพี่
เดี๋ยวผมมาพามาดูคันนี้ อันนี้โครงตราช้างบิ๊กจิ๋ว บิ๊กจิ๋วแปดแปด
จิ๋วนี่ดีเปล่าครับที่ว่าช่างไก่ทำไปนี่ใช้ดีไหม
อ๋อบิ๊กจิ๋วนี่เป็นโครงไอ มันเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ
อ่าผมก็ไม่เคยไม่สันทัดเท่าไหร่นะแต่ไปโครงบิ๊กจิ๋วนี่
บิ๊กจิ๋วเกียร์ธรรมดา บิ๊กจิ๋วนั่นรู้สึกจะหลายกี่เพลานะ
ไอ้บิ๊กจิ๋วเนี่ยบิ๊กจิ๋วแปดแปด
อ๋อไอ้นี้
ตาช้างนะ
สามเพลาเนี่ยบิ๊กจิ๋วแปดแปดดีเหมือนกันหมดแล้วครับ พูดถึงดีเหมือนกันหมดแหละถ้าคือโครงพวกนี้คือเจ้าของเขาเดิมเขาใช้อยู่
ครับ
ถ้าเจ้าของเดิมเขาบอกว่ามันปกติ มามาหาช่างมันก็ปกตินั่นแหละเพราะว่าช่างไม่ได้ไปซ่อมแซมอะไรเนาะ
ใช่
เพียงแต่ว่าเราทำแบบโครงเป็นนั่งขับนะ
ใช่ ครับ
บางคน เอฟ ซี บางคนก็บอกยังไม่เข้าใจนะว่าการทำรถไถนั่งขับนี่มันจะใช้ได้เหรอมันจะง่ายมันจะเสียไหมเขายังไม่เข้าใจนะ
อ๋อมันไม่มีส่วนเสียกับตัวถ้าของเขาดีมามันก็ต้องดีกลับ
ผมคิดว่าผมอธิบาย ผม ใช่ใช่คือช่างมีหน้าที่แค่ทำโครงโครงสร้างเป็นนั่งขับเฉยๆ
ใช่
อ๋ออันนี้ก็ลูกค้าเตรียมให้พร้อมหมดเลยนะหรือว่า หาซื้อมาสำรองไว้
ครับ
อ๋อ เนี่ย ไม่ขายผมสักชุดบ้าง
เขามาสองแต่เราจะแถมไปให้หนึ่งเป็นสาม
<laughs> อ๋อแถมไปอีกหนึ่ง
แต่ไม่ไม่ไม่จะจะไม่สรรเสริญใส่สี่
อ๋อ
เพราะว่ามันจะอยู่กับเราไม่นานรถโครงรถเรามันจะอยู่กับเราไม่นาน
โอ้ย อันนี้อันนี้แน่นนะครับเนี่ย
เอาตัวนี้มัน
คันนี้โครงนี้ยังแน่นอยู่นะ
อืมแต่เนี่ยมันมีเบรกข้างในนี่นะ
อ๋อมันเป็น
ระบบเบรก
อ๋อเบรกใน
เบรกใน
เบรกใน
น่าจะ
เบรกในครับตัวนี้เป็นเบรกใน ใช่ไหม
ไม่อยู่นะ
ไม่ใช่ไม่ไม่
ใช่ครับใช่
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
เนี่ยครับ
เปลี่ยนผ้าเบรกครับ เปลี่ยนผ้าเบรกเป็นผ้าเบรกมอเตอร์ไซค์ธรรมดาเป็นดัมเบรกธรรมดา
อย่างไม่ได้นั่นผมก็ทำทำใหม่นะ ตัวนี้เบรกผมจะเพิ่มใหม่หมดเลยเพิ่มให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็
อ๋อ
ผ้าบงผ้าเบรกผมจะทำใหม่หมด
อ๋อ
เนี่ยครับ
อ๋อตัวนี้นะ อ๋อนี่เอามาใส่ใหม่ให้เขาเลยใช่ไหม
ใส่ใหม่เลย
เป็นเป็นชุดเบรกเราเอามาเชื่อมใส่ใหม่ใช่ไหม
ครับใช่ใช่เหล็กรอเชื่อม
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมทบถามดูก่อนผมดูก่อนว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นเหล็กหล่อใช่ไหมตัวเชื่อมอ่ะ
ใช่ ใช่
มันแพงนั่นแหละเหล็กหนึ่งเส้นหนึ่งมันแปดสิบบาท
เหล็กเส้นหนึ่งแปดสิบบาทถูกต้อง
นะนะ พ่อหลวงพ่อหลวงวินผมจำคำพ่อหลวงวินมาบอกเส้นหนึ่งต้องแปดสิบบาทแล้ว
<laughs> ใช่ครับ อ่านั่นแหละ
อันนี้น่าจะประมาณไม่ต่ำกว่าสี่เส้น
ใช่
ถ้าเชื่อมรอบไม่ไม่ต่ำกว่าสี่เส้นเลยนะ
อืมอ่าถ้าถ้าคือพูดง่ายๆอ่ะพี่ถ้าคนขี้เหนียวเนาะ
ครับ
จะเชื่อมไม่ไม่ไม่น่าหรอก
อ่า แต้ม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 อ๋อ
มันเหล็กพวกนี้ใช่ อันนี้ผมจะไม่ขี้เหนียวขอให้เน้นให้ดี
ครับ เน้นให้ดีลูกค้าจะได้ติดใจ
<laughs> เน้นให้ดีคือไปแล้วมันเราจะต้องไม่ต้องตามเช็ดตามซ่อมกันไง
เออ ครับ อ๋อใช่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 
คือของเขาจะได้โอเคครับ
ถ้าไม่แน่จริงนี่ไม่มาจากสกลนครนะลูกค้า แถวแถวสกลนครแถวนู้นก็มีรถเยอะนะ
ครับ ใช่
ช่างทางอีสานก็มีรถเยอะนะแต่แต่ว่าทำไมถึงถูกใจช่างปู
ใช่
อ่าคันนี้มีเจ้าของแล้ว
ถ้าเรา
คันนั้นก็มีเจ้าของแล้วนะแต่ว่าคันนี้ยังไม่มีเจ้าของ
ครับ
อ๋อแต่ถ้าถ้าใครอยากได้จะได้คันนี้เป็นเจ้าของนะคันนี้ เอ็น ซี นะไอ้คันนี้จะเร็วนิดนึง เดี๋ยวผมจะลงคลิปไว้ให้นะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าท่านใดที่อยากได้ฝีมือของช่างปูนะครับเนี่ย
ครับ
โอ้นี่สไตล์ของช่างปูนะฮะ
มันก็อยู่ มันก็อยู่ที่มุมมองของ
ตัวนี้ อืม
คนอยากได้เนาะ
ครับ
ครับมองดูเอาว่ามันอย่างไหนอย่างนี้
อืม นี่ว่าเป็นน้องๆน้องๆของอ่าฟอร์ดเลยเนาะ นี่นี่นี่สไตล์ก็จะเป็นสไตล์นี้นะฮะ
<laughs> ครับ
เราไม่ไม่ต้องเอาใหญ่เทอะทะให้น่าเกลียดเนาะอยู่นี้ก็ประมาณนี้ก็สวย
ครับ
ผมชอบสไตล์ของช่างปูตรงที่ว่าตัวรถสีน้ำเงินแล้วตัวนี้จะเป็นสีขาว แล้วก็ล้อเป็นสีขาวเนาะ
มัน
มองมองไกลๆมันจะมันมันจะตัดมันจะสวยดี
ครับ ถ้าแล้วแต่ช่างเขาจะจะแล้วแต่จินตนาการเนาะแต่ถ้าเกิดลูกค้าเจาะจงมาว่าเอาสีนี้ผมก็ทำสีนี้ให้
ครับ อ่าใช่ใช่ อ๋อ ครับ
ก็แล้วแต่ลูกค้าด้วย
อ๋อ อืมอืม อันนี้ผม คิดว่าเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
อ่าครับก็เหลือใช้ทำระบบระบบขับเคลื่อนครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืม
ตอนนี้คลัตช์ก็ติดแล้วยังเหลือระบบเบรกระบบเบรกพรุ่งนี้ก็คงน่าจะขับได้ตอนนี้
นี่นะ
ครับ
โอ้โหผมมาผมผมมาเร็วไปวันหนึ่งเลยเนาะถ้าผมมาช้าอีกวันหนึ่งนี่
<laughs>
ได้เห็นวิ่งแน่นอนเลย เออเร็วๆนะก็คือ ทำคันเดียวเนาะมันก็เลยเร็ว
ไอ้คันนี้ผมจะลองติดตั้ง อ่าติดตั้งไอ้ไฮดรอลิกไปข้างล่างดูข้างหน้าน่ะ
อ๋อ
พอเราใช้งานมันเร็ว
ยังไงฮะ
ยกเร็วลงเร็วครับถ้าเราติดตั้งใต้เนี่ยนะ
ไฮ ไฮดรอลิกยังไง
ครับไฮดรอลิกเราใช้กระบอกสั้นน่ะ ผ่านหน้านี่นะ
อ๋อ อ๋อผ่านหน้า
ปกติเราจะใช้ตัวยาวด้านนี้
อ๋อใช้ ปกติใช้ตัวนี้
อืมแต่แต่คันนี้ผมจะทดสอบเอากระบอกสั้นใส่ตรงนี้เลยข้างล่างเนี่ย
ครับ
ใต้เนี่ย
อ๋อ
เวลามันมันยกครับมันมันยืดนิดเดียวก็จริงแต่มันทำงานได้เยอะกว่า
เหรอ
ครับ
แล้วมันจะทำงานยังไงผมยังไม่เข้าใจ
<laughs> ก็เดี๋ยวก็คอยดูกัน
เนาะ
<laughs> เดี๋ยวคอยดูกันเนาะ
เออเดี๋ยวเราค่อยมาดูดีกว่าเนาะ
ครับคอยดูดีกว่ามาอธิบายครับ
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนอ่า
เราจะเอาแบบให้มันมันเร็วอ่ะพอเราต้องเพราะว่าเวลาเราไถเราดันเนี่ยมันมันช้าเวลาเรา
อ๋อ
control มันช้ามากๆข้างหน้าเนี่ยเราก็บอกมันยาวแล้วมาทำงานตรงปลายเหตุเนี่ยแต่ไอ้นี้ปุ๊บเราย้ายมันอยู่ตรงโคนมันเนี่ย
อ๋อ แล้ว อ๋อ
มันขยับนิดเดียวก็จริงแต่ว่าปลายมันจะไปเร็วมากๆครับ
ผมยังก็คือ ถ้าว่าเราติดตั้งตรงนั้นผมก็แนวแนวคิดของผมก็คือว่ามันต้องดันหน้าถอยหลังเดินดันแต่แต่ว่าเราจะให้ผ่านมันยก
ใช่
มันต้องมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่ง
ได้ มีเทคนิคอย่างการติด
อ๋อ
<laughs> อย่าง
ถ้าว่าติดตรงนี้ก็คือง่ายคือ
ครับยกขึ้นยกลงได้แต่มันช้ามาก
เอ่อยกขึ้นยกลงแต่
ครับเวลาเราถอยปุ๊บเราจะต้องการจะดันเราต้องรอมันลงลงเสร็จแล้วเราจะแบบเลี้ยงให้มันแบบมันให้มันนิ่งๆอ่ะมันยาก
อ๋อ อ๋อ เหตุผลที่มันมันช้าเพราะอะไร
ก็มันอยู่ปลายเหตุไงครับ อย่างแม่แรง
มัน
สมมติแม่แรงไอ้เคเราอ่ะ
คือ มันไกลใช่ไหม
ใช่มันไกล
คือสายไฮดรอลิกมันไกล
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่
คือการยืดหยุ่นของมันมาอยู่ตรงปลายเนี่ยพี่พูดถึงง่ายๆอ่ะ
อ๋อ
เนี่ย เนี่ยนะ ที่ดูตรงนี้นิดเดียวเนี่ย
อ๋อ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 ใช่ใช่
อ่าตรงนี้อ้านิดเดียวแต่ตรงปลายทำไมอ้าเยอะ
อ่า อ๋อ
อ่าหลักการเดียวกัน
เออทฤษฎีเดียวกันเลยหลักการทฤษฎีเดียวกันเลย
ครับ <laughs> เนี่ยอ่าไม้สองอันเนี่ยแล้วมันอยู่อย่างเงี้ยนะดูปลายมันอ้าเยอะแต่โคนมันทำไมอ้านิดเดียวเพราะเพราะถ้าเราติดตรงนี้ก็เหมือนกับอยู่ปลายเหตุเนี่ยมันต้องใช้ยืดยาวๆมันถึงจะอ้าได้กว้างไง
อ๋อ อ๋ อ อ๋อ อ๋อ ผมยังไม่ผมยังไม่เคยเห็นแต่น่าจะคล้ายๆน่าจะคล้ายๆกับรถของญี่ปุ่นหรือเปล่าข้างตัวอิซาสกิ
น่าจะครับนี่ผมผมมาเอาที่ดีมาจากรถดำ
เหรอ
เพราะผมเคยทำรถดำเนาะรถดำกระบะเล็กอะ
อ๋อครับครับ
ถ้าเรามาติดตรงปลายปุ๊บเนี่ยมันจะได้ความยกเบาแต่ว่ายกได้น้อย ครับแต่ถ้ามาติดโคนในในปุ๊บเนี่ยยกได้เร็วแต่ว่าน้ำหนักยกได้ไม่เยอะมันก็ต้องได้อย่างเดียวอย่าง
อ๋อ อ๋อเดี๋ยว ต้องดูคันนี้นะต้องจับตาดูคันนี้นะครับเทคนิคการติดไฮดรอลิก หน้าแล้วแล้วไฮดรอลิกนี่เราใช้กี่กี่
อืม
กี่นิ้วไฮดรอลิกยาวหรือไฮดรอลิกสั้น
ไฮดรอลิกใช้ตัวสั้นครับตัวนี้ใช้ตัวสั้น
ใช้ตัวสั้นใช่ไหม แล้วถ้าเราใช้ตัวสั้นแล้วตัวข้างหลังก็
ตัวสั้นเหมือนกันใช้ตัวเดียวกัน
มันอ๋อเพราะฉะนั้นเราก็คือใช้ไฮดรอลิกขนาดเดียวกัน
ครับ ครับใช้ขนาด
มันมีความชักอยู่ที่ยี่สิบเซน
ใช่
เพราะว่าตัวหน้ามันจะสี่สิบเซน
ครับ
โอเคโอเค อืม
เท่ากับมันทำงานน้อยลง ก็บอกเราจะทำงานได้น้อยลงมากๆแต่ว่าการทำงานข้างหน้าเยอะ
อ๋อ
พอเรา control นิดเดียวนี่มันจะมันจะได้ดั่งใจเราว่าเราดันเนี่ยโอ้โห
ประมาณกี่วัน ที่เหลือคันนี้
ผมบอกไม่ได้นะพี่เพราะว่างานหน้าร้านผมก็เนี่ยอย่างเนี้ยครับเพราะว่ารถมาบางวันผมก็ไม่ได้จับเลยต้องมาจับเย็นๆเลิกงานจากรถใหญ่ก็ต้องมาจับนี้เนี้ย
งานงานหน้าร้านด้วยเนาะ อ๋อ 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 ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ผม
ไม่อาอาจจะเลยเนาะ
บอกไม่ได้ บอกไม่ได้
มันอยู่มันอยู่ที่งานหน้าร้านเราด้วยอ๋อ
ใช่เพราะว่าตื่นขึ้นมาเนี่ยไม่รู้จะเจออะไรมั่งวันต่อวันวันต่อวันโอ้บางทีผมก็เครียดคนเดียวเนาะ
อ๋อ
ลูกน้องก็ไม่มีอย่างเมื่อก่อนไงเมื่อก่อน
<laughs> อ่า
วันนี้มันไปกับโควิดกันหมดแล้ว
อ่าน้องเอ็มไปไหน
เอ็มเขาก็คือยังไงอะเขาก็
เขาไม่ค่อยเก่งเรื่อง
ช่วยเมียครับช่วยเมียขายของเขาก็รักไปทางนู้นเราก็ไม่อยากบังคับกัน
อ่าเขาก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้เนาะอ๋อ ครับครับอ๋อ เดี๋ยวรอดูนะครับก็ประมาณ ประมาณสัก อาทิตย์สองอาทิตย์ประมาณนี้แหละนะ
ครับครับครับ
ประมาณสองอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยว
อ่าสั่งมา
ผมจะมารีวิวให้นะฮะ
ครับ
ครับเป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมครับ นี่ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดนะที่เห็นใจที่เห็นฝีมือของช่างปูแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดหรือว่า จะอยากเป็นเจ้าของก็ โทรมาได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ ศูนย์แล้วศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าเก้าห้าสี่
เก้าห้าสี่ศูนย์หกสองเจ็ดอ่า
ต้องครับ
ผมจำเบอร์ช่างปูได้เลย <laughs> ศูนย์แปดเก้า
<laughs>
เก้าห้าสี่
เออเนี่ยผมอยากจะ
ศูนย์หกสองเจ็ด นะครับ
ผมอยากจะแนะนำเสริมอีกอย่างนึงถ้าถ้าท่านใดอยากจะสร้างรถ
ครับ
ให้มันสวยมันงาม กระปุกกระปุกพวงมาลัยเนี่ยแล้วมันจะได้ลักษณะลงอย่างนี้ของมันนั่นเป็นกระปุกของไดน่า
อ๋อ อ๋อ อันนี้ไม่เหมือนกระปุกทั่วไปใช่ไหม
ถ้า ใช่ใช่ถ้ากระปุกทั่วไปปุ๊บเราติดตั้งแบบมันระบบแปะนอกแปะในเนาะมันไม่เหมือนกันขาตั้งจะต้องโดดขึ้นข้างบนแล้วก็ยิงลงอย่างนี้
ครับ อ๋อ
แต่อันนี้ของมันจะลงตามตามลักษณะของมันอย่างนี้เลยครับเนี่ยหมุนซ้ายกับไปซ้ายหมุนขวาก็ไปขวาอย่างนี้เลย
อ๋อปกติถ้าเขานอนนี่หมุนซ้ายไปขวาหมุนขวาไปซ้ายเนาะ
ครับมันจะต้องฮะมันจะไอ้นี้ต้องโดดขึ้นมันถึงจะไปยิงซ้ายไปขวาใช่
ใช่ป่ะ อ๋อ แล้วมันจะเกะกะ แล้วมันก็จะบางบางคันนี่ก็จะมันถ้ามันอยู่สูงนี่มันก็จะไปเกะกะตัวนี้ด้วยเนาะ
ครับ ใช่ใช่
ตอนสตาร์ทมือ
อ่า มันมีสองสองรุ่นมีไดนา
อ๋อ อันนี้ของของรุ่นอะไรครับเนี่ย
ไดนาครับรถไดนาเราแล้วมันเบาเหมือน power เลย
ไดน่านี่คือรถเก๋ง
เอ่อไม่ใช่รถไดไดนาสามพันรถสี่ล้อกลาง
อ๋อโตโยต้า
ครับ ครับโตโยต้าไดนา
โตโยต้าไดน่าอ๋อครับครับ
ครับ หรือไม่ถ้าเอาของปิกอัพก็เป็นของอีซู ถ้ารถอีซูนี่คือมันเขาเรียกว่า
อ๋อ
มันแปะใน อ่าพวงมาลัยแปะในแปะในปุ๊บใส่ปุ๊บมันก็จะลักษณะขาล่างขามันจะลงล่างหมดเลย
อ๋อ ให้ขาลงล่าง
ครับ
เราเลี้ยวซ้ายมันก็ไปซ้ายเลี้ยวขวาไปขวาแต่ถ้าจะเป็นอย่างอื่นก็คือต้องตั้งขึ้น
ต้องโดดขึ้นบนใช่ต้องโดดขึ้น
มันถึงจะถ้าเลี้ยวขวาถึงจะมาขวา
ครับ
อืม
อันนั้นเลี้ยวซ้ายไปไปขวาเลี้ยวขวาไปซ้ายนะไปหาคือต้องต้องปรับหามันมันต้องโดดขึ้นนี่ <laughs> ใช่ใช่ถ้าเกิดเราติดตั้งปุ๊บเราจะเอามันลงอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยถ้าเราเลี้ยวเนี่ยเราเลี้ยวมาขวานี่มันจะไปซ้าย
อ๋อ อ๋อ ต้องปรับหาแต่ตัวนี้ไม่ต้องปรับหา อ๋อ อ๋อครับครับครับเออ
ครับเราเลี้ยวซ้ายมันจะไปขวา
เอานะ เอฟ ซี ที่คิดจะทำคิดจะทำรถไถนั่งขับนะฮะ จะทำเองหรือว่าจะให้ช่างทำก็ถ้าว่าก็แนะนำช่างได้นะครับว่าอยากจะได้แบบนี้ผมอะไรแบบนี้ แล้วมันจะได้หลบหลบอ่านี่หลบแบบนี้นะให้มันหลบข้างล่าง
เหมือนรถเหมือนเหมือนรถไถใหญ่ซะจริง
อ่าเหมือนรถไถใหญ่นะอ่า นี่ฮะเป็นคำแนะนำจากช่างปู่นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ผมพรรธน์พลคนรากหญ้าและช่างปู่สวัสดีคร
ๆครับ ครับสวัสัดีคร
บ สวัสดีคัรับ
บ